สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ จากทางกลุ่ม Facebook สมาคมผู้สนใจประวัติศาสตร์สงคราม ข่าวต่างประเทศ ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ขอมเขมรจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี ช่วงนี้คนฮิตขอมเขมรไทยกันมาก อ่านแล้วก็คันปากอยากจะพูด บทความนี้ก็จะเป็นหนึ่งในอันที่อยากจะเขียนเพื่อนำเสนอหลักฐานที่ปรากฏ และได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการ โดยจะเอาหลักฐานที่มีการขุดค้นมาอธิบายว่าขอมคืออะไร เขมรคืออะไร บทสรุปสั้นๆสำหรับคนขี้เกียจอ่านคือ ขอมเป็นเขมรแต่ขอมไม่เท่ากับเขมร มันอาจจะสั้นไป เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน เรามาเริ่มจากเขมรคืออะไร คำว่าเขมรปรากฏหลักฐานครั้งแรกในศิลาจารึก KA 64 เป็นจารึกสมัยก่อนพระนคร พบที่จังหวัดไพรแวง ทางทิศตะวันออกของพนมเปญประเทศกัมพูชา เป็นจารึกว่าด้วยรายการของที่ถวายให้แก่เทวสถาน ซึ่งในนั้นปรากฏคำว่า กุยำกเมนอยู่ด้วย ถ้าหากแอดมินอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งกุยำนั้นแปลว่าข้ารับใช้ข้าทาส ส่วนกเมนนั้น คือรูปแบบของคำว่าเขมร ดังนั้นคำดังกล่าวจึงหมายความว่าข้ารับใช้ชาวเขมร วงเล็บ แต่มีคนไทยหลายคนไปบิดเบือนตีความเกินเลยหลักฐานไปว่าเขมรเป็นทาสทั้งหมด ซึ่งจะกล่าวต่อไป ดังนั้นจากหลักฐานจารึกเราสรุปได้ว่าชาวเขมรสมัยพุทธศตวรรษที่ 12 ยุคก่อนพระนคร หรือเมื่อ 1,300 กว่าปีที่แล้วนั้นเรียกตัวเองว่ากเมน แล้วแต่หลักฐานที่ชัดเจนว่าชาวพระนครเรียกตัวเองว่าเขมร ปรากฏในจารึก K227 สมัยพระเจ้าชยวรมันที่ 7 พุทธศตวรรษที่ 18 มีคำแปลว่า บัณฑูรให้มีราชพิธีณเสด็จนำชาวเขมรทั้ง 4 ผู้ซึ่งทำการรบเพื่อรักษาความมั่นคง มีจำนวน 74 ตำบลไปยังกัมพูชเทศ แล้วประสาทแก่นักสัญชักทั้งสอง อวยนาม อำเตง และสถาปนารูป กล่าวถึงการให้รางวัลกับนักรบเขมรที่มีผลงานในการรบอย่างดีเด่น ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชาวเขมรสมัยพระนครเรียกตัวเองว่าเขมรที่มีรากมาจากกเมน แต่เสียงกอไก่เปลี่ยนมาเป็นขอไข่แบบเดียวกันกับหลายๆคำที่มีการเปลี่ยนเสียงระหว่างช่วง 600 ปี จากหลักฐานที่ปรากฏทำให้นักวิชาการที่ทำงานวิจัยด้านนี้เห็นพ้องต้องกันว่าเขมร คือคำที่ชาวอาณาจักรพระนครวงเล็บ และก่อนพระนครใช้เรียกตัวเองแบบเดียวกับที่เราเรียกตัวเองว่าคนไทย จบเรื่องเขมรไปแล้ว ต่อกันด้วยเรื่องขอมคำว่าขอมไม่เคยปรากฏในจารึกเขมรโบราณไม่ว่าจะสมัยไหนแต่ภาษาเขมรมีคำว่ากระโรมที่แปลว่าทางใต้ที่ต่ำข้างล่างซึ่งนักภาษาศาสตร์สันนิษฐานว่า เมื่อกลุ่มคนที่พูดภาษาไทยรับคำว่ากระโรมเข้ามาก็เปลี่ยนเสียง ให้เหมาะกับภาษาไทยกลายเป็นคำว่ากร่อม ที่ปรากฏในพงศาวดารโยนกหมายถึงชนพื้นเมืองเดิมที่รบแพ้และหนีไปอยู่อาศัยทางใต้ของโยนกวงเล็บเชียงราย และสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นคำว่าขอม หลักฐานแรกที่ปรากฏคำว่าขอมนั้นอยู่ในจารึกวัดศรีชุมพ.ศ. 1884 ถึง 1910 หรือปลาย พุทธศตวรรษที่ 19 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 20 หรือแปลว่าปรากฏครั้งแรกหลังจากคำว่ากะเมน 700 กว่าปีซึ่งในจารึกวัดศรีชุมคำว่าขอมนั้น มีอยู่สองที่ที่แรกพูดถึงขอมสบาดโขนลำโพง ซึ่งศาสตราจารย์เซเดมีความเห็นว่า โขนลำโพงนั้น เป็นตำแหน่งขุนนางอาณาจักรเขมรส่วนขอมสบาดเป็นคำขยายแปลว่าเขมรดง ดังนั้นในสมัยสุโขทัยแล้ว ขอมนั้นทำสงครามกับสุโขทัยครับ ส่วนที่ที่สองในจารึกวัดศรีชุมพูดถึงกลุ่มคนที่เรียกว่าขอมที่น่าจะอาศัยอยู่แถวแถวนครปฐมใกล้ๆกับพระปฐมเจดีย์ ซึ่งทั้งสองคำมีความหมายหนึ่งร่วมกันคือหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่ข้างล่างของสุโขทัยไม่ว่าจะอยู่ที่นครปฐมหรืออยู่ที่นครวัดก็ตามดังนั้นคำว่าขอมสมัยสุโขทัยนั้น ควรจะหมายถึงกลุ่มคนที่อยู่ถัดลงไปจากสุโขทัยตอนใต้ เราข้ามมาฝั่งสมัยอยุธยาบ้าง คำว่าขอมที่เก่าแก่ที่สุดในสมัยอยุธยาปรากฏในกฎหมายตราสามดวง คำว่าขอมปรากฏในมาตราที่ 20 ของกฎมนเทียนบานพูดรวมๆกันก็คือ แขกขอมลาวพม่าเมงมอน มะสุมแสงจีนจามชวานานาประเทศทั้งปวง นั่นหมายความว่าสถานะของคำว่าขอมในอยุธยาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนต่างชาติซึ่งในกฎหมายตราสามดวงไม่ได้ระบุว่าขอมคือชนพวกไหนแต่ถ้าเราไปศึกษาวรรณคดีวรรณกรรมสมัยอยุธยานั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคำว่าขอมในสมัยอยุธยาหมายถึงเขมร เช่นในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับหลวงประเสริฐ อักษรนิ ที่พระนารายณ์โปรดให้เรียบเรียง กล่าวถึงการส่งกองทัพไปตีเมืองขอมวงเล็บ หมายถึงกัมพูชา จากหลักฐานมากมายที่เรามีวงเล็บ รายละเอียดอยู่ในลิงก์ข้างล่าง เราสรุปได้ว่าในสมัยอยุธยานั้นคำว่าขอมหมายถึงเขมรดังนั้นขอมเป็นเขมรแต่ขอมไม่เท่ากับเขมรครับ ที่ขอมเป็นเขมรเพราะตั้งแต่สมัยอยุธยามาน่ะคนไทยเราจะใช้คำว่าขอม ในความหมายว่าเขมรมาโดยตลอด แต่ขอมไม่เท่ากับเขมรเพราะในช่วงสุโขทัยคำว่าขอมนั้นมีความหมายกว้างกว่าคำว่าเขมร แต่ที่แน่ๆน่ะขอมไม่ใช่สุโขทัยไม่ใช่อยุธยาแน่นอนไม่มีขอมชั้นปกครองที่หนีจากพระนครศรีอยุธยาไม่มีเผ่าเขมรที่เป็นทาสลุกฮือปฏิวัติ พวกนั้นน่ะมโนล้วนๆไม่มีหลักฐานอะไรเลย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook สมาคมผู้สนใจประวัติศาสตร์สงครามข่าวต่างประเทศได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ วันนี้มีดราม่านักร้องเขมร มีเนื้อหาของเพลงที่พูดถึงการสวรรคตของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทำเอากัมพูชาส่วนใหญ่ไม่ถูกใจสิ่งนี้อะไรที่ทำให้ชาวเขมรไม่ถูกใจเอามากๆตามหาคลิปไม่ทันแล้วนางลบออกไปแล้วสรุปดราม่าเพลงเขมร กระทรวงวัฒนธรรมเขมรประกาศให้เมียดซกโซเพียนักร้องหญิงชาวเขมรลบเพลงซึ่งเพิ่งเผยแพร่หมาดๆทาง Facebook และช่อง YouTube เป็นการด่วนเพราะมีเนื้อหาบิดเบือนประวัติศาสตร์ยุคนครวัด เจ้าตัวออกมาขอโทษประชาชนโดยเฉพาะสมเด็จพ่อฮุนเซนกับกระทรวงที่รู้เท่าไม่ถึงการและได้ลบเพลงไปแล้ว ชื่อเพลงคือ The Death of Swami จยาวรมันเซเว่นหรือการตายของสวามีชยวรมันที่ 7 วงเล็บ บางทีกดแปลออโต้อาจจะกลายเป็นชยวรมัน2หรือ 3 ได้ แม้แต่กระทรวงเขมรยังไม่มีหลักฐานขนาดนั้นแล้วคนแต่งเพลงเอามาจากไหนวะฮ่าฮ่าฮ่าประเด็นที่คนเขมรพูดกันเช่น ทำไมไม่ใช้คำว่าการตายแทนราชาศัพท์ชยวรมันที่ 7 ทำบาปอะไรไว้ มีความขัดแย้งทางศาสนาอะไรยังไง ตายในการรบหรือเปล่าใครรบกับใคร ใช้เอกสารอ้างอิงจากไหนทุกสื่อกลด่านักร้องกับผู้แต่งเพลงว่าทำลายประวัติศาสตร์เขมรทำให้เพื่อนบ้านวงเล็บไทยดูถูกว่าเขมรไม่มีความรู้ ยังมีอีก 2-3 เพลงที่เอ่ยถึงบุคคลในประวัติศาสตร์เขมรเช่นเหล่านางเทวีของเขมรขณะนี้กำลังถูกทวงถามให้ลบเป็นลำดับต่อไป มองว่ากระทรวงทำถูกแล้วที่ออกมาบอกประชาชนว่าอะไรคือเรื่องที่ถูกบิดเบือนแต่เรื่องที่ชาวเน็ตเขมรคุยกันถึงเนื้อหาประวัติศาสตร์กระทรวงคงมีเขินบ้างแหละฮ่าฮ่าฮ่าที่ผ่านมาน่ะกระทรวงศึกษาธิการเขมร ไม่สามารถประสานกับกรมกองของโบราณคดี เพื่อรวบรวมงานวิชาการให้ออกมาเป็นหลักสูตรในระดับประชาชนเพื่อการศึกษาได้อย่างทั่วถึง ข้อมูลเบื้องต้นที่มาแห่งปฐมวงศ์เส้นทางการครองราชย์ ราชกรณียกิจคำสันนิษฐานเหตุการณ์สิ้นพระชนของกษัตริย์เขมรแต่ละพระองค์และอื่นๆ เหมือนคนเขมรจะไม่ได้เรียนในระบบอย่างต่อเนื่องเลยหาทางปะติดปะต่อเรื่องกันเองแข่งกับการแต่งนิยายให้เรื่องดูยิ่งใหญ่เข้าไว้ ผลมาตกที่วงการบันเทิงเมื่อไม่สามารถสร้างละครภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์จริงได้ทำให้สื่อสารกับผู้ชมด้วยความเท็จกลายเป็นงูกินหางให้กระทรวงเขมรออกมาเบรกวนไป ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกคอมเมนต์ว่า คนไทยว่าดราม่าแล้วเขมรนี่สุดๆไปเลยนะสามารถจับเอาเรื่องอดีตให้มาเป็นปัญหาของปัจจุบันได้ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าการสวรรคตของชัยวรมันที่ 7 ทุกวันนี้น่ะยังหาสาเหตุที่แน่นอนไม่ได้เลยแต่หลังจากการสวรรคตของแกน่ะ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็เริ่มมีการขยายตัวขึ้นเพราะละโวแยกตัวออกมา ไม่ขึ้นกับยโสธรปุระอีกต่อไปถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บันทึกถูกเผาหมดเลยกลายเป็นพวกไร้รากหาประวัติศาสตร์ตัวเองไม่เจอถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สมเด็จพ่อฮุนเซนว่าสั้นน่ะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถูกแล้วที่ไม่รู้คนรับใช้เจ้านายน่ะจะรู้ความลับของนายได้อย่างไร และเจ้านายไม่ใช่คนป่าเขมรแต่เป็นขอมย้ำนะขอมมรดกต่างๆจึงไม่รั่วไหลออกนอกวง เคล็ดลับอยู่คู่กับเชื้อสายที่แท้จริงหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ